โชว์
น้ำปลาหวาน 언니 소스 น้ำปลาหวาน사시
น้ำปลาหวาน ซาซี
กามิน망고 척척척척 จริงๆ 망고랑
มะม่วงนะคะ
น้ำปลาหวานนะคะ เพื่อนๆลองดูในตะกร้านะคะ มันจะมี3รสชาติ เป็นน้ำปลาหวานแล้วก็กะปิหวาน
มี 색깔이 달라요
แล้วก็กะปิพริกเกลือนะคะ
맛은 세 개 있어요
กลิ่นชัดมากหอ
มันมีแบบ
아
มมากมันด้วยกลิ่นมันมาก
มันมีซีนด้วยนะเหมือน น้องนัทน้องกัดแกะ
สามรสชาติ
น้องกัดแกะโชว์หน่อย
โอ้โห
นี่มัน
กะปิ
โอ้โห
กามิน you know กะปิ
โอเค กะปิ
จะมีที่ซีนปักให้ด้วยนะคะ
ชื่น
อู้ เป็นไงกามินเจอกะปิไทยเข้าไปลูก
เอากัด
เป็นไงน้อง
กัดดม
How is กะปิ
ใจ
I'm ตกใจอันนี้
You know กะปิ
I got it poker face.
เออไม่ไหว
Sorry.
กะปิ
Can't.
Smell.
아,
You เรียนไทยเหรอ
ไม่เป็นไร smell not good but very อร่อย
Experience Experience ให้น้องใจมาก
You ชุดไทยเอ้าไป
ลองดู
เร็วเร็วอยากรู้
กามินไหวไหม
เกาหลีต้องเจอกะปิไทยเป็นไง
อันนี้เป็น
กามินหายใจเข้าลึกๆไม่ไหวไม่เป็นไรนะ
พริกเกลือกะปิอีกอันนะคะเอาเดี๋ยวให้กามินชิมสามอันเลย
มีสามรสนะคะ
สงสารน้องอ่ะให้กามินลอง
ได้เหรอ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะหล่นเลย โอ้ยกามินมันกะปิลูก